ราศีกันย์ พระราหูจรกลับมาในเรือนอริของคนที่เกิดในราศีกันย์ หมายความนับจากนี้ปี 8 เดือนคนราศีกันนี้ เวลาทำอะไรต้องระมัดระวังเรื่องศัตรูในที่แจ้งและในที่ลับ และโดยเฉพาะศัตรูนี้เป็นศัตรูคู่แข่งใหญ่ เป็นศัตรูที่เปิดเผยกล้าได้กล้าเสียกับคนราศีกันย์ นั้นคนราศีกันนี้ถ้าเรารู้จักพลิกวิกฤตกลายเป็นโอกาส ก็คือหมายความว่า คนที่เป็นศัตรูกับเรา หรือคนที่ไม่ชอบเรา เราจงสร้างตัวเป็นมิตรกับเขาจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล คนราศีกันในรอบปี 8 เดือนนี้ ระวังเรื่องของหนี้สินหนี้ผูกระยะยาว ระวังเรื่องของโรคภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอรินี้จะส่งผล2อย่างนี้ให้กับคนราศีกัน แต่อย่าลืมคนราศีกันจะมีอำนาจอย่างหนึ่ง คือการคลี่คลายปัญหา ความขัดแย้งจะเป็นลาภผลอันประเสริฐของคนราศีกัน ดังนั้นอาชีพของคนราศีกันที่จะเป็นอาชีพที่ดีคือทนายนะครับ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการคลี่คลายไกล่เกลี่ยหรือเรื่องของกระจายความขัดแย้ง จะส่งผลบวกกับคนราศีกันเป็นอย่างมาก ดังนั้นคนราศีกันนับจากนี้ เวลาเรามองเลยนะคนที่มาหาเรื่องเรา คนที่เราจะมีปัญหาในหุ้นส่วนชีวิต มองว่านั่นคือโชคลาภของเรา เราจงใช้สติทำยังไงก็ได้ อย่าปะทะอย่ามีเรื่อง แล้วจงดึงเขามาเป็น ผู้ค้าผู้เกิดประโยชน์กับเรา จะส่งเสริมเราให้มีเงินมีทองนับจากนี้สืบไป นี่คือเคล็ดลับของคนราศีกัน สิ่งสำคัญคนราศีกันจะต้องไม่ลืมนะครับ การเงินของท่านจะต้องขอพรเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตาชัยสิงเอียะและที่สำคัญเหรียญพ่อจตุคามรามเทพ เหรียญพังพระการที่ล้อมด้วยดวงดาวแห่งพระราหูนะจะป้องกันเพศภัยอันตรายต่างๆให้เรา ประสบความเจริญรุ่งเรือง นี่คือสิ่งที่ท่าน จะต้องมีไว้เป็นเครื่องรางประจำตัว ดังนั้นคนราศีกันนับจากนี้ปี 8 เดือน จงจำไว้ดึงศัตรูเป็นมิตรแล้วจะมีความโชคดีและโชคลาภจะรวยจะเฮง จงอย่าเอามิตรเป็นศัตรูเป็นเรื่องสำคัญครับฉะนั้นก็ขอให้คนราศีกันนับจากนี้มีแต่ความโชคดีและทำอะไรก็มีความสำเร็จในดวงชะตาชีวิตขอให้เฮงๆเจริญเจริญครับ